สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างสาธิตวิธีการคืนโพยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สมมุติว่าเราแทงเลขนี้ไปนะครับ นี่นะครับ เมื่อเรากดแทงมาเรียบร้อยนะครับ ก็ประวัติการเล่นนะครับ ก็จะมาอยู่ด้านขวามือตรงนี้นะครับ วิธีการคืนโพยนะครับ ให้เราเลื่อนมาด้านหลังนี้เลยนะครับ ก็จะเจอกับปุ่มคืนโพยอยู่ด้านหลังนะครับ คำว่าคืนโพยนะครับ คือการยกเลิกนะครับ บิลที่เราต้องการจะยกเลิกนะครับ สมมุติว่าเราต้องการยกเลิกนะครับ หมายเลขหนึ่งสองสี่นะครับ เลขหนึ่งสองสี่ที่เราซื้อนะครับ ที่ประเภทสามตัวโต๊ดนะครับ เราก็เลื่อนมานะครับ แล้วเราก็กดคืนโพยตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ตัวเลขนะครับที่เรากดคืนโพยไปนะครับ ก็จะหายไปนะครับ มีเงื่อนไขนิดนึงนะครับสำหรับการคืนโพยนะครับ ก็คือสามารถคืนโพยได้นะครับ ก่อนเวลา สิบห้า นาทีนั่นเองนะครับ ถ้าเลย สิบห้า นาทีไปแล้วนะครับ ไม่สามารถกดคืนโพยได้นะครับ ก็สำหรับวิธีการกดคืนโพยก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับสมาชิกท่านใดยังมีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่ห้อง ไลน์ Support เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ